ภิกษุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความดับลงแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ดูพระเจ้าตรัสว่ากรรมทั้งหลายเนี่ยดับลงไปเพราะว่าผัสสะดับ ขณะที่จิตไปเกาะอารมณ์แล้วค่อยๆจางคลายแล้วก็ดับไปก็ถือว่าการกระทำทุกอย่างดับลง เพราะนั้นถึงบอกให้เราระวังตรงนี้ว่าขณะที่จิตเนี่ยดับจากอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งปุ๊บเนี่ยถ้าเราปล่อยวางได้ขณะนั้นก็คือว่าขณะนั้นไม่มีกรรมไม่มีรูปนาม นั้นพระเจ้าจึงบอกว่าความดับแห่งกรรมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ การเกิดขึ้นของกรรมก็เป็นเพราะการเกิดขึ้นของผัสสะผัสสะก็คือการที่จิตเข้าไปรับรู้รูปนามอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามเรียกว่ามีการกระทบมีการเข้าไปตั้งอาศัยมีการเข้าไปเกาะตัวของจิต ท่านบอกอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา คือปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรม วิธีให้ถึงความสิ้นกรรมทั้งหมดมี ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ การกระทำทางกายทางวาจาทางใจ แปดอย่างนี้เป็นเหตุให้สิ้นกรรมได้สองข้อแรกของมรรคมีองค์แปดก็จะสงเคราะห์เข้าในส่วนของปัญญาคือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะในส่วนสามข้อกลางก็สงเคราะห์เข้าในส่วนของศีลคือสัมมาวาจา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะก็คือตัวศีลห้าสามข้อแรกและสัมมาชีวะการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง ส่วนสามข้อท้ายสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้สงเคราะห์เข้าในส่วนของสมาธิการสร้างความตั้งใจมั่นจะต้องมีสติคอยระลึกได้ถึงอารมณ์อันเดียวต้องมีความเพียรเพียรที่จะละความเพลินในจิตที่เพลินไปกับอารมณ์เพื่อให้มันรู้อยู่กับอารมณ์อันเดียว เมื่อรู้อยู่กับอารมณ์อันเดียวนานๆจึงถูกเรียกว่าสมาธิเพราะนั้นความเพียรสติสมาธิมันจะช่วยกันเพื่อให้เกิดสมาธิขึ้นมา ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งนิทานสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้เหตุเกิดของมัน รู้ชัดซึ่งเวมัตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามณีปฏิปทาอย่างนี้อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เหตุเกิดแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบผลของกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ความดับแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิธีดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว อันนี้ก็ท่านอธิบาย